สิต้ม ต้มปลา ว่าสิต้มป่น หลานชายว่าต้มซดน้ำแหน่แม่ว่าซั้น ก็เลยสิต้ม เบิ่งโตปลาดู โตใหญ่คักบ่พี่น้อง พู้นน่ะ โตปลา จ้ะ มีจักโต ต้มลูกปลานี่ล่ะ ป่น สอง สาม ไปหากินบ่ได้เนาะ กินอันในตู้ตั่ว สี่โต ห้าโตจ้ะ นี่ล่ะสิต้ม มีห้าตัว ต้มใส่ส้มป่อย แซ่บแซ่บจ้ะ ฝนตกก็กินคือเก่าล่ะเรานี่ แดดออกก็กินคือเก่า โอ๊ย ลืมเอาตะไคร้มาใส่ เบิ่งดู ฝนตกแดดออกก็กินคือเก่า นี่ผักที่สิใส่ต้มเนาะ นี่ เอาผักแพรวมาดับกลิ่นคาว อันนี้ดอกไม้กิน ดอกไม้กิน กินสดก็ได้ ต้มจืดต้มหยังแซ่บเบิดนี่ กินสดกับซุปหน่อไม้ ดอกไม้กิน แต่ว่าอันนี้สิเอามาใส่ต้มปลาจ้ะ พู้น เบิ่งดูปลาน้อยน้อย ส้มป่อยเยอะเยอะ เป็นส้มป่อยจ้ะ ส้มป่อยเราได้รูดกินแหม เป็นยาพร้อมส้มป่อย ต้มแซ่บ ใส่หลายก็บ่ส้ม พอดี ใส่น้อยก็พอดี ใส่หลายก็พอดีจ้ะ นี่ล่ะสิพาไปต้มปลากับไข่ ไข่นี่จักสิตุ๋นรึสิเฮ็ดจั่งใด ให้หลานชายตื่นก่อนจ้า เอาตาม